สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวดวงดาวคาขันมลี ชื่อเล่นชื่อเล็กนะคะเอ่อ Agri-Biz The Idol สองพันยี่สิบ Number ยี่สิบสอง จังหวัดสกลนครค่ะ ที่อยู่ สองสี่เจ็ด หมู่ ห้า ตำบลนาแก้ว อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนคร ความรู้สึกที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้นะคะ ก็มีความรู้สึกดีใจอย่างมากที่ได้รับการคัดเลือกนะคะ ซึ่งเป็นโครงการระดับประเทศ แล้วก็มีพี่ๆที่มากด้วยประสบการณ์หลายๆอาชีพหลายๆธุรกิจ ก็ถือว่าเป็นโอกาสและทางเลือกในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจ แล้วก็งานของตัวเองในเรื่องของกิจกรรมภาคการเกษตรหลายๆด้าน
สิ่งที่ดีในการที่จะได้มาพบปะแลกเปลี่ยนความรู้กัน เพื่อที่จะได้นำความรู้เนี่ยมาบริหารในในส่วนของจังหวัดสกลนครของดวงดาวฟาร์มเองนะคะ ส่วนกิจกรรมที่ดวงดาวฟาร์มทำนะคะก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้นะคะให้กับบุคคลที่สนใจในเรื่องของกิจกรรมการทำเกษตร ไม่ว่าจะเป็นด้านพืชด้านสัตว์นะคะเพื่อที่จะเข้ามาเรียนรู้ศึกษาดูงานและนำไปต่อยอดนะคะกิจกรรมที่นี่จะมีความหลากหลายนะคะในเรื่องของ เอ่อการแปรรูปการผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์นะคะก็ปศุสัตว์นะคะ หลายๆด้านไม่ว่าจะเป็น ไก่ต๊อกไก่งวงไก่ดำหมูป่าวิธีการเลี้ยงเราจะในเรื่องของการเลี้ยงแบบเชิงระบบนิเวศการเกื้อกูลในเรื่องของระบบนิเวศทุกอย่างนะคะโดยอาหารที่ให้เราจะทำการผลิตอาหารเองในฟาร์มนะคะก็จะมีการนำเข้ามาบางส่วนนะคะเพื่อให้เกษตรกรได้เข้ามาเรียนรู้ศึกษาในงานเนี่ยได้นำไปปรับใช้และนำไปปฏิบัติต่อยอดได้นะคะตรงนี้ ธุรกิจภาคการเกษตรนะคะก็ได้รับการสนับสนุนจากหลายๆหน่วยงานยกตัวอย่างเช่นหน่วยงานกรมปศุสัตว์นะคะธกส สสว หน่วยงานเกษตรนะคะแล้วก็อุตสาหกรรมนะคะแล้วก็ เอส เอ็ม อี ให้ความรู้กับสถาบันหลายๆสถาบันนะคะที่ดวงดาวฟาร์มเป็นที่ปรึกษาให้ยกอย่างเช่นมหาลัยราชภัฏสกลนครมหาลัย เกษตรศาสตร์จังหวัดสกลนครนะคะแล้วก็มหาลัยราชมงคลนะคะตรงนี้ ส่วนกิจกรรมที่ดวงดาวฟาร์มสนใจมากที่สุดนะคะในโครงการนี้คือเกษตรวิถีอินทรีย์นะคะแล้วก็การท่องเที่ยวรวมถึงเกษตรอุตสาหกรรมแปรรูปเนื่องจากว่ามีทั้งพืชทั้งสัตว์นะคะอนาคตก็อาจจะมีการปรับใช้ในเรื่องของกิจกรรมในการต่อยอดหลายๆส่วนนะคะ ก็สิ่งที่คาดหวังในโครงการนี้คือความรู้ที่ได้จากพี่ๆทุกท่านเจ็ดสิบกว่าจังหวัดเพื่อนำมาปรับใช้นะคะแล้วก็ มาพัฒนา ในกิจกรรมหลายๆอย่างเพื่อเป็นต้นแบบที่ดีให้กับกลุ่มเกษตรกรหลายๆท่านนะคะสำหรับ ศูนย์เรียนรู้นะคะบ้านสวนดาวฟาร์มนะคะก็มีการสื่อข้อมูลทาง ช่องทาง YouTube ในเรื่องของการสื่อสารให้กับเกษตรกรหลายๆท่านทั่วประเทศนะคะได้รู้ในเรื่องของกิจกรรมแล้วก็การนำไปปรับใช้เพื่อสร้างทางเลือกนะคะยิ่งยุคเศรษฐกิจทุกวันนี้นะคะก็ถือว่าการการทำเกษตร ที่มีความหลากหลายในเรื่องของเชิงวิถีแบบอินทรีย์และธรรมชาติเนี่ยถือว่ามาอันดับหนึ่ง ค่ะก็จะขอนำเสนอกิจกรรมที่เลี้ยงในฟาร์มนะคะหลักๆก็จะเป็น ไก่ดำไก่งวงหมูป่าไก่ต๊อกนะคะกิจกรรมทุกอย่างนะคะดวงดาวฟาร์มก็จะมีระบบในเรื่องของการจัดการสุขาภิบาลไก่รวมถึงการจัดสรรโรงเรือนให้เป็นระบบนะคะเนื่องจากว่ามีการทำการขึ้นทะเบียนเป็นศูนย์เรียนรู้นะคะเพื่อต้อนรับลูกค้าหรือว่าแขกที่จะเข้ามาเรียนรู้งานเยี่ยมชมนะคะแล้วก็มีมาตรฐานการตรวจโรคการสวอปการจัดสรรพื้นที่นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือหลักการเลี้ยงสัตว์ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงโดยอาศัยวัตถุดิบที่เรามีอยู่ในฟาร์มก็อย่างเช่นอาหารสัตว์ที่ที่ดวงดาวฟาร์มทำเนี่ยจะทำการผลิตเองนะคะก็จะมีการนำเข้ามาในส่วนของกากมันนะคะเพื่อที่จะลดต้นทุนในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์ยกอย่างเช่นการหมักยีสต์แล้วก็สามารถผลิตให้อาหารสัตว์เองได้ในฟาร์มต่อยอดไปถึงการกระบวนการการจำหน่ายนะคะแล้วก็ต้นกล้วยนะคะเราก็ทำการนำต้นกล้วยมาหมักเพื่อเป็นอาหารสัตว์ลดต้นทุนช่วงฤดูแล้งนะคะเรามีปัญหาในเรื่องของวัตถุดิบและอาหารสัตว์แพงนะคะผักตบชวาทางโรงดาวฟาร์มก็จะมีการปลูกไว้ใน บ่อนะคะซึ่งเป็นอาหารพืชเป็นเป็นอาหารของหมูป่าไก่ดำไก่งวงไก่ต๊อกทุกอย่างแล้วก็เป็นที่อยู่ของปลาด้วยตรงนี้นะคะเพื่อสร้างระบบนิเวศในการหมุนเวียนในวัฏจักรของฟาร์มในระบบการทำอินทรีย์และการเลี้ยงสัตว์แบบปศุสัตว์อินทรีย์นะคะก็มีส่วนในเรื่องของการแปรรูปสินค้าด้วยนะคะซึ่งเป็นสินค้าทางการเกษตรของฟาร์มเองนะคะทุกอย่างก็คือต้องมีหลักการเกื้อกูลกันในเรื่องของระบบนิเวศในฟาร์มทั้งหมดนะคะก็ทางเราก็จะมีการทำการตลาดในเรื่องของในโลกของโซเชียลนะคะออนไลน์ทางเพจทาง Facebook ทาง YouTube นะคะก็มีผู้ที่สนใจเป็นหลายๆ ท่านที่ติดต่อเข้ามานะคะสำหรับการศึกษาเรียนรู้ดูงานนะคะท่านสามารถที่จะเข้าไปที่ YouTube ดวงดาวฟาร์มเกษตรอินทรีย์ได้ ค่ะหลังจากที่ ระบบนะคะในเรื่องของการจัดการฟาร์มเกี่ยวกับด้านปศุสัตว์แล้วสิ่งที่ผลผลพลอยได้จากการเลี้ยงสัตว์คือการทำเกษตรอินทรีย์ซึ่งดวงดาวฟาร์มทำเกษตรอินทรีย์ปีนี้ปีที่สิบแล้วนะคะสิ่งที่ได้ก็คือปุ๋ย นะคะจากการเลี้ยงสัตว์ผลพลอยได้ ปุ๋ยสามารถที่จะต่อยอดได้เรื่องของรายได้นำขายได้แล้วก็ผลิตปุ๋ยใช้เองในฟาร์มนะคะโดยดวงดาวฟาร์มใช้ปุ๋ยจากมูลสัตว์เช่นมูล หมูนะคะก็ วัสดุที่นำมาคลุกเคล้าคือใบไม้นะคะที่อยู่ในฟาร์มทั้งหมดนำไป ลงคอกหมูแล้วทำให้หมูเนี่ยผสม เศษใบไม้ให้แล้วก็นำไปใส่ต้นไม้นะคะถือว่าเป็นการต่อยอดในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์ได้ดีนะคะตรงนี้ พืชที่ดวงดาวปลูกที่ฟาร์มนะคะก็จะมีมะนาวกับไผ่นะคะช่วงนี้มะนาวเนี่ยช่วงฤดูมะนาวแพงดวงดาวฟาร์มก็ทำการแปรรูปมะนาวแช่แข็งและผลิตเป็นมะนาว สบู่มะนาวน้ำยาล้างจานนะคะซึ่งเป็นสินค้าในฟาร์มนะคะก็ถือว่าเป็นการลดรายจ่ายของฟาร์มได้ดีนะคะเรื่องของ กิจกรรมค่าใช้จ่ายในครัวเรือนด้วยนะคะแล้วก็สามารถต่อยอดเรื่องของการจำหน่ายได้ด้วยโดยลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าที่เข้ามาศึกษาดูงานนะคะซึ่งดวงดาวฟาร์มก็ให้ความรู้ตรงนี้เพื่อที่จะให้เกษตรกรไปต่อยอดตรงนี้ได้จากการทำเกษตรอินทรีย์นะคะสิ่งที่ตามมาจากผลผลของการเลี้ยง สัตว์การทำเกษตรอินทรีย์ผลที่ได้คือแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับ การศึกษาดูงานและแหล่งท่องเที่ยวนะคะก็ดวงดาวฟาร์มก็ได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานกรมอุตสาหกรรมนะคะกับม.ธรรมศาสตร์นะคะที่ ขึ้นทะเบียนเป็นการแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแบบ ไทยอินดี้นะคะของ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะสำหรับท่านที่เข้ามาศึกษาดูงานหรือว่ามาท่องเที่ยวนะคะกิจกรรมช่วงฤดูผลไม้นะคะดวงดาวฟาร์มก็จะมีการบริหารการจัดการคือลูกค้าได้สัมผัสกับธรรมชาติซื้อสินค้าที่ฟาร์มมีการเก็บเองนะคะแล้วก็ เดินเที่ยวในฟาร์ม นะคะซึ่งในฟาร์มของเราเนี่ยก็จะมีความรู้หลายๆ อย่างที่นักท่องเที่ยวที่ที่จะเข้ามาดูแล้วนำสามารถที่นำไปต่อยอดได้ ปัจจุบันนี้ดวงดาวฟาร์มเลี้ยงหอยทากนวลนะคะเลี้ยงหอยขม นะคะ แล้วก็เลี้ยงหอยหอม เลี้ยงปูแดง ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดวงดาวเสริมเข้ามาในเรื่องของอ่าธุรกิจภาคการเกษตรนะคะเชิงระบบนิเวศในเรื่องของการอนุรักษ์ สัตว์นะคะที่ ที่หายากแล้วแล้วก็สูญพันธุ์แล้วนะคะ ก็มันจะต่อยอดในเรื่องของกิจกรรมการทำเกษตรหลาย ๆ อย่างนะคะ ซึ่ง จุดแข็งของดาวฟาร์มคือ หนึ่ง มีทั้งต้นน้ำปลายน้ำในเรื่องของกิจกรรมหลาย ๆ อย่างนะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้ดูงานได้ที่ ดวงดาวฟาร์มเกษตรอินทรีย์ช่อง YouTube นะคะ หรือว่า add ไลน์มาที่ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ หก เก้า เจ็ด หก หก ดวงดาวฟาร์มสกลนครค่ะ ขอบคุณค่ะ